สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN Let's GO มื้อนี้สาวพรจะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศที่ตลาดนัดโคกระบือ อยู่ตำบลภูดิน อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ Let's go จ้า ปาดตัวนี้มันงามแท้ เนื้อหนังดีมากเลย โอ้โห ปาดเนื้อหนังไหม โครงสร้างดีแท้
ก็ได้งัวแม่นี่พ่อ
เบิ่ง
130,000
อีพ่อห้องเท่าใดจ้า
130,000
130,000โอ
สมแล้วเด้นั่ง
้ สมแล้วบ่จ้า
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผสมอีหยังมาจ้า
เนี่ยสมบักอันนั้น31
KF31
KF31
ผสมหลอด
สมหลอดนี่เรียบร้อยใบเกิดก็มีตัวนี้
จ้า โอ้ โอ้ปาด
แต่ว่ามันเป็นลูกบักสันโตด
จ้า
ลูกมัน
ปาดหนูสะอ่อนงามมากเลย
ห่วยโอ้ขึ้นก็อยากได้ความหลายเติบไม่ได้สพ แต่ว่าเขาให้ชิปเดียวเดียวมันขายบ่ได้
ย้อนลงมาผีได้ไหมย้อน
บ่เขาให้อยู่พอ
บ่ย้อนเลยบ่พ่อ
เขาให้พออยู่เดี๋ยว
เขาให้แล้ว10
เขาบ่ให้หลุดหรอก ลูกบักสันโตด
จ้าโอ้ยมึงแน่คุณน่ะ
นั่นแม่นั่นก็คือ
ตาสะอ่อนให้
พ่อครอบเดียว
ตัวนี้ งาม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  คุณน่ะ
ก็ยังว่าโหบแห้งแล้วผมว่าสิบ่เอามาจะดีโหบแห้งแล้ว
ผสมพันธุ์แล้วพร้อมจ้า
12สิฮอดนี่ล่ะ
อีพ่อเศร้าแล้วเป็นบ่เศร้าแน่นอนเลยเป็นบ่
เศร้าว่าทันได้ที่นั่งมันหูสิพานมือเดียวนี่สองมือ
อ๋ออ๋อผ่านอ๋ออ๋อจ้าจ้า
ห้องแต่ว่าสิพานมืออื่นมือฮื้อนี่
งามของว่าตัวนี้
เนาะงามอีหลี
หนังหนา
ดีลูกสั้นโตดครับ
งามกระโหลกที่ไว้เหมือนกัน
ลูกสั้นโตด้
โอ ยลูกสัน
กินแต่หญ้าธรรมชาติครับนี่
จ้า
เอามาจากบ้านไหนวะ
มาสมเด็จครับ
มาจากสมเด็จ
ว่าสมเด็จครับ แต่ว่างัวตั้งน้อยๆมันมาจากอุบลครับ
บ้านใดพ่อ
นี่ตัวนี้
ติดต่อกันมา
ครับมันมาตั้งแต่อยู่ อัน8 เดือน
ขอเบิ่งใบนะครับ
ใบบ่ใบอยู่น้ำลูก
ใบเกิดตัวนี้ไหม
นั่นละครับ ลูกเอาไป
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
งามงามงาม อีพ่อมีเบอร์โทรบ่จ้าคุณหนูขอแน่เบอร์หยังจ้ะ
นี่ครับนี่ 087
จ้ะ
724
จ้ะ
9520
9520
พอจิต
จ้ะโอเค
พอจิต
นี่ละจ้ะสันผู้ใดอยากไปเบิ่งไปแย้งเนาะพ่อเพิ่นอยู่สมเด็จหายังบ่คันปล่อยนะจ้ะไปตามไปเบิ่งได้ งัวงามคุณน่ะ โอ้ยลูกซานโตด
ลูก ไปเอา
ผสม KF31
เดี๋ยวแม่ พออยากได้3
พ่อเพิ่นอยากได้13
ลูกไปขับรถ ลูกแปลรถมาจอดไว้นี่ครับลืมแปลรถโอ้
เดี๋ยวเด้อจ้ามีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เด้อจ้า
ก็เล่น 68
เอาพ่อบอกให้ฟังในอยจ้าตัวนั้น
พอเปิดไว้ 13นั่ง
เปิดเท่าใด เปิดไว้13บองว่าตัวพุ่นเด้
นั่นละ
13
ก็เล่น68 พ่อสม
กะเลข 68
ลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
มีใบเรียบร้อยแล้ว
อีกจักมือจักเว้นจับอันคลอดก็พ่อ อีกจักมือก็พ่อจะคลอด
ใช่แล้วครับน้องเหี่ยวหรอไม่มีคลอดนั่น
จ้าแมนพ่อเพิ่นว่าไก่คลอดแล้ว
เหี่ยวก็เหี่ยวเหี่ยวแล้วก็คลอด
จ้า
ลั่นแล้วนี่ลั่นแล้วตัวนี้ลั่นแล้ว
อ๋อจ้า
เมื่อเอามาว่าลั่นปะนี่เด้
อ๋อ
เอาตัวนี้แล้วมันดีกว่า
13
ตัวแม่จ้อยในท้องนี่
ตัวแม่พร้อม
ว่าลูกกกมันนั่นตัวเถอะ
จ้า โอ
ท้อง้แห้งเลย
ท้องเหลือแต่สีคลอด
เดี๋ยวได้สิคลอด
โอ้ยปาดปาดปาด นี่เด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากสนอกสนใจเขามาชมได้ ตัวนี้แม่ท้องใกล้สิคลอดแล้วนมเหี่ยวมาแล้ววันที่2กำหนดคลอดวันที่
วันที่2 นั่ง 12สิฮอดนี่
2เบิ่งนมเพิ่นเหี่ยวมาแล้วจ้ะ
12สิฮอด
เหี่ยวแล้วก็สิคลอด อีพ่อขอเบอร์โทรอีกรอบจ้ะ
087
จ้ะ
724
จ้ะ
9520
จ้ะขอบคุณค่ะ
พอจิต
จ้ะ
สมเด็จ
อยู่สมเด็จ ผู้ใดสนอกสนใจเนาะจ้ะเนาะ
ไอ้ทีละ
โอ้ย
ว่าแล้ว
งัวเพิ่นมีแตะตัวงามๆ คุณนะจ้ะ นางนาซาใหญ่มากเลย
เครื่องบักใดยังกิน กะเลียด68ใบ
กาเลส68อีกตัวหนึ่ง KF31
3ใบเกิดเมื่อไหร่เพิ่นอยาก นั่งใบเกิด
ตัวละ 130,000
นะ ที่เดียวครับ ใบเกิดมันนี่แล้ว
จ้า อ๋อนี่ใบเกิดเพิ่นจ้านี่ ซันโตด เปิด จ้า นี่ กำหนดคลอด3 มิถุนา63อายุงัวจ้ะ
ไม่ได้พอ2 ปี
จ้ะป้าติโต
ซึ่งแล้วนี่
จ้ะ
นี่ไปซึ่งผ่านมือนี่
จ้ะ นี่ใบเสื่องเพิ่นจ้ะ ป้าติโต จ้ะ
ซึ่งตัว
จ้ะ KF31
นี่ใบสมตัวนี้
จ้ะ
ผ่านมือนี่
จ้ะ เชื่องมากด้วย
ผ่านอยู่ดอกคิดว่า
จ้ะ เป็นเต้าหู้
ได้แชมป์มา3ถ้วยแล้วนี่
จ้ะ130,000อีพ่ออยู่บ้านใดของสมเด็จ
ไปบ้านโนนสาดครับ
บ้านโนนสะอาด
เอาโรงเรียนสพ
เลย โรงเรียนมัธยมไป
จ้ะ
2-3 โลเนี่ย
จ้ะ
อยู่ซ้ายมือหลังคาสีแดงๆ
จ้ะ
เผื่อตามไปดู
เพื่อตามไปเบิ้ง อีพ่ออยู่คอกหลายโตบ่
ฮะ
อยู่คอกมีอีกหลายโตบ่จ้า
มันมีหัวพ่อพอ
จ้า
ขายไปเลยยังคมเดียวหนึ่ง
อ๋อจ้า สะอ่อนงัวเพิ่น
ถ่ายมึงเศรษฐกิจอย่างนี้บ่โดน
ยังวนเวียนกับงัวตัวนี้
กีรัดไม่มีบ่โดน
จ้ะ
ซื้อกับพ่อผมรับประกันทุกอย่างมดลูกออกมดลูกยังไงเรารับประกัน เศรษฐกิจมันรัดอย่างนี้บ่โดน
กำหนดคลอดเดือนมิถุนา2 มิถุนาเนาะกำหนดคลอดตัวนี้
เชื่อง 2 มิถุนายน
ใกล้แล้วเดือนนาเนี่ย อีกบ่กี่มื้อ
ซื้อย่ำนี่แหละงัวมันบ่ถือว่าขึ้นนี่ งัวมันลงดินี่
จ้ะ
มันคือคันซื้อได้ถือซื้อช่วงนี้
เท่าใดล่ะแม่
เราว่า13
แมว
ว่าเป็นแม่มันดิ เพราะว่าตัวเดียว มันมาทำกันซื่อๆว่าเป็นแม่มัน ลูกตัวแรกมันตัวผู้แล้วผมจะมั่นใจว่าจะต้องสลับกันต้องเป็นตัวแม่
เอาสันบ่ได้แม่เฮ็ดจั่งใดนี่พี่
เสียเงินให้1,500ไป เสียค่าปรับให้เรื่อยคันว่าได้ตัวแม่นี่ผมมั่นใจว่าตัวแม่
โอ้ย
มาเอาโลดนะผมเอาให้เลย 1,500ค่ากี่ตัวไว้สิ
<laughs> พูดเจ้าของเพิ่น
ผมเคยเบิ่งเนี่ย 80% นี่ไม่เคยพลาด
ดูนมมัน
ลูกมันจะดิ้นไม่เหมือนตัวผู้ตัวผู้มันจะดึกดึก activity จะแห้งแล้วก็เร็วอ่ะ
ก็เห็นบางคนก็ดูนมไม่
ตัวการอวยการดิ้นกับเลยกำหนดไปโดนๆน่ะแม่นรวดถ้าเลยกำหนดไปโดนน่ะมีสิทธิ์ว่าตัวผู้ประมาณ 90% 80%
มีหอดค่าขี้ตัวนำเด้
รับประกันทุกอย่าง
<laughs> จ้ะ
แต่ผมมั่นใจว่าตัวแม่ ถ้าตัวเมียนี่150,000นี่เจ้าจิงยินว่าแล้ว ผมจินำไปเบิ่งอยู่ไกลอยู่ ว่าจะขายไปไกลแล้วนะ
ไปทั้งที่ก็ได้ไปทั้งที่ก็ได้
เราเล่น วัวไปงาม
หูยืนบ่อีพ่อ
โอ้
บ่ไปไสมาไสวนอยู่สองตัวนี่ล่ะ แต่มันงามแฮง เอ้ย
ไปคิดว่า เขาว่าขายบาท
30,000 30,000 ไปเนี่ย
แม่มัน70
เออบดมันหูมันลางๆ แต่อย่าไปซีเรียสเถอะ ลูกตัวผู้มันบดบัก ดำปี้เลย ผมมีลูก ให้ลูกดีดีเลยตัวนี้
จ้ะ
ตัว31ก็ดี แต่ว่าสีสิให้สีตัวนี้สิให้ดีกว่า
วันที่ผสมกำหนดคลอด
ตัว68จะให้สีหลายกว่า31แต่31เนี่ยเป็นเนื้อหนังดี
KF68 นี่
แต่ว่า31ตัวนั้นซึ่ง31 K31
เอ้ยสะอ่อนสะอ่อน
การพืชไอ้งัวอำเภอเราเสือโกก พอพันธุ์มันน่ะ ไอ้งัวอุบลแต่ว่าเจ้าของแต่เก่าอยู่เราเสือโกก
จ้ะ
ฟาร์มกาฬสินธุ์ซื้อมาพักไว้
ตัวงามๆ
ผ่านรอบไป
แมนมันเพิ่งผ่านรอบ
ผ่านรอบวันนี้แหละ
วันนี้พอดีแม่
ถ้าผ่านทั้งสองรอบ
แก้วเลยเด้อพี่แมน
สองรอบตรวจท้องเลยแล้วอัลตราซาวด์
แมนจ้า
อย่าไปซีเรียสเถอะงัวไว้ได้พอ2 ปี ตามปกตินั่น อีก6 เดือนจังเซิง เนาะเอาแบบฟาร์มใหญ่ๆน่ะเขาจะ2 ปีครึ่งถึง3 ปีเขา
เพิ่งผ่านรอบมือนี่
มาปกติ
ตัวงามๆ
แม่นบ่ อันนี้มัน คือว่าไทยบ้านเขามันเซิงไว้เด้
เฮ้ย นี่
รุ่นอาจารย์หมอผสมเลยล่ะเนี่ย
จ้า รุ่นอาจารย์หมออาจารย์สลาวุธ
นั่นล่ะเบอร์โทรเราเฮ็ดไปให้
จ้า จ้า
อาจารย์คนนี้สิแปลกอย่างหนึ่งเราสิมีตัวนี้ให้ ทุกใบเลยนี่
อ๋อมีตัว
มีเห็นตัวนี้ ใบเสร็จให้นำ
จ้า จ้า นี่อาจารย์สลาวุธ โอ้ย
ใบเลย
16,500
นะครับ
อันนอนๆนี่ก็16,500บ่นี่จ้ะ อ๋อ18อันนี้18
แต่เมียยังกันแยก เอาไป
อืม
นี่มันได้เงิน
จ้า จ้า อีน้อยนี่แหละอีน้อยรับดีๆนี่ อ๋อตัวผู้ อ๋อจ้า
เดี๋ยวไปหาทำคอกขุนกันเดี๋ยวค่อยมาดู
หลายเป็นไดล่ะนี่
ก็น่าขุนอยู่นะ
ป้าดดีนะ
เลี้ยง2-3 เดือน
นะ
ช่วงนี้หญ้ามันเยอะ
15 16 13อยู่ละๆจังสิ งัวหน่อย งัวขุน สอนงัวตัวนี้ เบิ่งกกหางเพิ่น
แม่น้องเศร้าก็บ่ไหว
เอาไปทางอื่นต่อจ้าบัดที่นี้ โอ้ย
ฮะ เจ้าให้เท่าไหร่ มีคนมา 16,500
16,500บ่จ้าตัวนี้
โอ้ยเขาเจ้าให้15,000อยู่คนขายบ่ได้ หลายคนจะมาให้15,000อยู่ ถ้าว่าท่านเอาตัวนั้นเท่านั้น12,500
ตัวนี้16,500
เขาเจ้าให้15,000มาให้หลาย มึงนี่นั่นมัน เจ้าเสียเอา15,500ไป ลดลงให้ ฮะ ไปซื้อขายมาไปเท่าไหร่ ขออีกจัก200ได้บ่ได้
คือค่ารถเนี่ย
เอาขายแล้วรถที่ผ่านขายรถ
โอ้ยจบแล้ว15
เอาไว้ได้ไปเฮ็ดไปเลย เนี่ยตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนี่
โอ้15ตัวนี้
เฮ้ยพ่อซื้อ
ปิดการขายไปแล้ว15ตัวนี้
เออพันเดียวก็ได้
15ปิดการขายไปแล้วจ้ะ
หลายคนละไม่ข่อย15ข่อยบ่ขาย เจ้า ข่อยก็รู้16โอ้ยไงก็ เดี๋ยว
โอ้ยตลาด
<laughs>
งัวหน่อยหลายหลาย
หาจังไหนเนาะ
จ้ะ ตัวนี้สีมันคือควายหน่อย
เอาแม่ลูกเลยน่ะ
<laughs> ช่วงนี้หญ้าหลายๆเหมาะสำหรับซื้องัวไปเลี้ยง
ตัวนี้50,000
ตัวนี้50,000บ่จ้าจักเดือนละจ้าตัวนี้
มันส้นปีแล้วมันจะเก็บเดือนไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ลูกสาว SK
เกิน
จ้า อ๋อตัวนี้ SK 520ลูกสาว SK 520ลูกสาว SK 520 น่ะ ตัวต่อไปจ้าบัดนี้ เพิ่นเราขึ้นรถละตัวเพิ่น งาม อ้อมขึ้น
เอาเลยครับมาเอาแน่นี่มาเอาแน่มันคือนี่เอาไปเลี้ยงนะครับนี่
ห้
ขายทึกๆนี่
องเท่าใดจ้าเนี่ย
57ครับอยาก
57 อย
ครับผมต่อได้ครับ
ากแห้งแล้วเป็นบ่ 57
อยากแห้งแล้วนี่57นี่ซื้อให้ผมแน่นี่
ปาติ
คนไหน52เนี่ยนี่มันขายไม่ได้มันลูกขึ้น
จ้า
ว่าจะเอา5,500แต่ไหนมองเงิน
จ้า
เป็นบ่เนาะ
โอ้
หัวใหญ่ๆงามๆนี่ครับหัวแยกลูก
งัวแยกลูก
ครับ แม่แยกลูกครับแม่แยกลูก57ครับ57ต่อผมได้อีก ครับผม
ต่อได้เบิดมือ
หัวแยกลูกครับหัวแยกลูกครับผมแยกแล้ว
งัวแยกลูก57ต่อรองได้เบิดมือ
ว่างๆครับ
นั่นนะ
ลูกมันก็ได้จะเดือน3 เดือน 4 เดือนผมจะนี่2 เดือน 3 เดือน ผมขายกินรถให้เขาลูกมันน่ะลูกเถิก ครับ หูเลยครับหัว จับได้ใบได้ครับ
อืม
นางนานาซ้ายใหญ่ๆนี่สมจากบาทน้อนี่
วารถ
แข้งขาน้ำไหนผมประกันตำนี้ให้ครับทกถอน
งัวมาจากไสนี่จ้ะ
ผมมาแต่น้ำมนต์ครับ
บ้านน้ำมนต์
ครับผม
นามน
น้ำมนต์สมเด็จ
แม่นครับ หัวอยู่น้ำมนต์ครับ
อันขอเบอร์โทรไว้นะจ้ะ
ครับผม085ครับ545 5175ครับห้อยยอดน้ำมนต์ครับ
จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
โอ้ย เมื่อกี้กับน้ำเมื่อกี้กับสมเด็จคือกันงัวตัวงามๆทั้งหมด พ่อจิตบ่ซื้อพ่อจิต
ครับผมอันนี้หัวอยู่น้ำมนต์ครับ
โอ้ยนะ งัวน้ำมันมีแต่งามๆตัว
บ่ได้เลยพ่อกัน2,000ก็เอาไว้สักกันพ่อมันหลุดครับ
โอ้
เอากันได้เพชรไปไหมพ่อ
เอา5,500พ่อมองเอาเงิน เอา5,500พ่อ
เอา52 500 ขายป่ะ
บ่ได้ครับ พ่อมันหลุดครับ พ่อเอา5,300พ่อ เอา300ไปมัน5,000
500ไอ้พ่อไปว่าแม่ตัวว่ามันหมานเสียงตูละ
เอาถึงลูกกันนะพ่อ
พ่อไปว่าน้ำเนี่ย เอาหมดเอาหลาย ไอ้พ่อไปว่าแม่ไปเฮ็ดไปพ่อแม่ไปเฮ็ดไป
เจ้าถึงว่าไปน้ำนี่นะ เจ้าถึงว่าไปน้ำนี่พ่อขายบ่ได้ครับ
เราว่าบ่ถึงขึ้นเล่า
อ้าว
ทางไหนพ่อใหญ่บุญ บุญ แต่งัว
ครับหางก็งามอยู่ดอก นมก็งามครับ
อืม
นี่ออกด่างออกก้นผมประกันในผู้ย่างครับ ครับ ขาทกขาถอนประกัน
อืม
หนาพ่อใหญ่กับหลานเจ้าวังเดียนซีไก่อยู่กับลืมเจ้าว่ะ
อายุไรวะอันนี้เราถึงลูกไปน้ำเนาะ
ก็แม่นอยู่
ครับ
ขายได้ก็ยังขายเนาะลูกเนาะ
ครับผม
มันนี่ก็ได้
แม่นอยู่เหรอวะ กำไรจากเล็กจากหน่อยเนาะจ้ะเนาะ
แมนครับแมน ได้กำไรใครค่านมลูกจะ300-400ก็ขายได้เดี๋ยวนี้
จ้า อ้าว
หน่อยกับพ่อเลี้ยงครับ
42
ใบเคย
ใบเสื่องตัวป่ะจ้ะ
เรื่องใบครับ
ผสมใบ
โอ้หมอ
อ๋อ
บ่ผมหัวเขาหมอ
ของหมอ
โอ้ใหม่
ของอีหยังจ้านี่ ขอเบิ่งใบหน่อยจ้ะ
เอฟ68
อ๋อกาเรต68 KF 68ผสมเมื่อใดจ้ะ วันที่ผสม13 มีนา 65กำหนดคลอด28 ธันวา
แสงดี
จ้ะ
ห้อง12เนี่ยต่อได้เด้
ห้อง42
นะครับ ห้องเราบ่ขายเลยเด้อ
ห้อง42
ห้องหน่อยต่อกันหน่อย
เป็นห้อง42
ห้อง12
คุณนะ
โอ้โหบายแล้วบอกก่อน
ยาวดีเนาะ ช่วงลำโตมันยาว
จับได้บายได้จูงเพิ่นมือเนี่ยเพิ่นจูงเอาใจเพิ่นจูงเนี่ย
ไปให้เบิ่งว่า
ลองเบิ่งกันรอบเด้อ
บ้านเป็นแนวมีใบพร้อมเรียบร้อย
จ้ะ
จูงแม่จังเอาแม่จูงแม่ไม่เอา ได้บายได้จังเอา
จ้ะ
เรากินไหมมันกันเด้ ก็เกี่ยวกับกินหมดตัวนี้
อีพ่ออยู่บ้านใดจ้า
น้ำมนต์ครับ
น้ำมนต์ขอเบอร์โทรไปนะจ้ะ
ว้ายบ่รู้จำบ่ได้เด้อแม่โทรมามื้อนี้
ว้ายเนาะ อยู่น้ำมนต์ จำเบอร์โทรบ่ได้ มีเบอร์โทรบ่จ้า จ้า น้ำมนต์ พ่อใหญ่เผือก อันนั้นก็สมเด็จพ่อใหญ่จิต จ้า
เบียร์แม่ลูกคู่นึงครับ
ข้างมหาลัยแม่นบ่
แม่น
ข้างมอกาฬสินธุ์ใหม่อ่ะ
ไว้ตรงเข้าไปอยู่
จ้าโอเค
นี่แม่ลูกคู่นึงครับ
จ้า
ลูกแม่ สบายดิ
เอาเลยครับ เก่าดิได้ 60,000 ไปนี่ละ 7,500 7,500
67,500
เอาได้แม่
แม่ครับ
แม่ลูกแม่นบ่จ้า67,500
เออคันบ่เห็นลูกลูกก็
ลูกของอีหยังอันจ้ะ
ลูก
น้ำมันเห็นแล้ว
มันยังแล้ว
เขาเรียกไปแม่แล้วก็เขา
จ้า
ไปเกิดมาน้ำ
จ้า
เพราะว่าเขาก็บ่ได้แบบ
เนี่ยลูกสาว โอ้ จ้า แม่ลูกเพิ่น
ไปว่า
จ้า
โอ้ขอฟังนี่เลยครับ
ลูกตัวเมีย
งัวลูกผมย่างหายากทีนี้ ช่วง
จ้า
ผิวดีนะดีครับ ตัวน้ำเลี้ยงว่าล่ะ
จ้า โอ้ยคุณน่ะ เมื่อนี้ควายบ่ค่อยหลายปานใด
เราว่ากับตัวนั้นเราว่าว่าเลี้ยงตัวติดวัน เอาตัวนั้นออกมาซะก่อน